วันนี้พาน้องออสมารับแข้งด้วยครับผู้การหมีครับ น้องเขา ไม่มีครับพี่
ไม่มีเปิดหัวอะไรก่อนเลย
ไม่มี
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มี
เรา ต้องมีสคริปต์ก่อน
ไม่มี
ไอพีมันเอาเด็กมาเนาะแก๊งเพื่อนมาเสริม เขาปรับ ที่ได้ข่าวอยู่
ตอนผมเข้ามาเข้าออฟฟิศวันที่ทำมันเดียวเองพี่
ชั้นไหนแน่เนาะ
ชั้นที่7ครับ
7
ทีมที่ดู ฝั่งพวก business พวกโรงแรมร้านอาหาร
เยี่ยมมากพี่โจ
บอลนั่นแหละไม่ได้สกัดนะ
หนุ่มลงแล้วครับ แทนพี่กุ๊กครับ
ไม่นี่ทีมเดิมไหมล่ะ
น้องนิวมาใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้เพื่อนผมครับ มีโชคไอซี พี่ชายเราครับ รุ่นใหญ่ ตึกทูรัชดาครับ วันนี้เจอกับเด็กๆหน่อยครับ20 ต้นๆครับอ้วกครับ ขาวนำ2 3 4 5 6 7
9แล้ว
ก็หาประตูแค่นั้นจบ
ก็ประตูมีอยู่แล้วไงมีโจ
ไอ้โค้ชกูไม่มา
ประตูมีอยู่แล้ว โจไหวนี่ โจไหวนี่มันเป็นประตู
เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนซ้าย ขวาเปลี่ยนขวาเปลี่ยน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเบิร์ดลงไปเล่น คู่ไก่ กลางรับอ่ะ เดี๋ยวพี่มาเก็บบอลแทนเบิร์ด แล้วพี่ตุ๊กมาอยู่หน้าพี่หน่อย นิวก็เล่นที่เดิม
เล่นนิวอ่ะ ได้เยอะเลยแต่ว่านิวต้องรอเก็บบอล
ถูกแล้ว
ปกติเล่นข้างในมาก
เพราะอะไรวะออส
เปิดหนังสือ เปิดหนังสืออ่าน
พี่โจเขาไม่ค่อยพูดไง
เข้าไปแบบนิดหน่อย
โจเขาพูดน้อยอ่ะ
อย่างที่เห็นนะที่ว่าจะจับพี่ใช่ไหมจังหวะนั้นคือต้องเราเลย
ใช่ผม
ถ้าเกิดได้ปุ๊บจะตายเลย
ผมก็มีตัวแบบที่อยู่ใกล้ๆผมพักขาออก
แต่ถ้าเกิดเราจับปุ๊บอ่ะเขาก็พี่ก็ได้ฉีกออกตอนนี้เขาจับไม่ถูกเลย
ได้เดี๋ยวรอบหน้าผมเก็บบอลไว้กับตัวก่อนจังหวะนึงจังหวะเดียวพอ
แล้วรอบนี้พี่ผมให้เล่นไหนอ่ะ
ที่เดิม
กลาง
ซ้าย
ซ้าย
ทางมา จังหวะจะได้ไปช่วยพี่ออสได้ไงเวลาเกมรับก็ถอยไปช่วยพี่ออส
เมื่อกี้ผมก็เพลินเลยทิ้งพี่ออสยาวเลยผม
แรงยังได้อยู่ ทีมนั้นไงคือทีมเด็กใช่ไหม เปิดแรงด้วย
วันอังคารผมเจอทีมนี้เลย วันอังคาร เจออย่างนี้เลยอ่ะ แล้วผม
ขวาพี่ขวาพี่
50แล้วอ่ะ บวกไปแล้วอ่ะ มันกระชากทีเดียวหายเลย
ไป
เจ๊ มึงไม่ได้เล่นบ่อยมึงอย่าใช้กล้ามเนื้อแบบ สเปดเด็ก
อย่างนี้เราต้องลงก่อนใช่ไหมพี่ผม พี่ออสอ่ะว่าง
ขวาไปขวา ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ว่าพี่
สวยสวย
จะเลิกแรกจะบอกจะออก
วิดพื้น 20 วิดพื้น20
เหี้ยแล้วออกอะไรวะ ออกจาก ไอเออร์แล้วมันแล้วสงสัยไอ้มันเกษียณเหรอ
ทันพอทันมีอาจารย์โทรสอนอยู่
เพราะไอเออร์มันเสียณสิ
เอาตอนนี้แกอ๋อเป็น
55ไปแล้ว
เดินครับเดินเดิน
เรื่อง
ไปเงี้ยหรอ
เราไม่ไปทำธุรกิจ
โฆษณาแฝง
ชื่อมัน
ตอนนี้แกบอกว่า แกก็เหมือนจะส่งให้ผมอะให้ผมแบบไป
อุ้ย
ก่อนจัง
โทรถามว่าผมมีไหมผมมีนะ
ตั้งตัวให้พร้อม
แต่ว่า จะโทรหาเราอยู่
นี่ไงนี่ไง
เหนื่อยใจเหนื่อยใจ
เออมันเหนื่อยใจ
เหนื่อยกายแบบ
เออ
แต่มันคนยังไง
ใช่พี่
กลางกลาง
นี่
เยอะอย่างเงี้ย
แต่ตัวนี้เป็นตัวไหนอ่ะมันจะแบบต่อกันนะ
สวย
อ่าใช่
น้ำหนักเกินนิดเดียวเก่ง
จะให้ครบ แล้วมันก็กลัวไง ผมบอกว่าถ้ามึงกลัวอย่างนั้นถ้ามึงก็กำหนดไปเลยว่าถ้าของกูเนี่ย ดิวเดตไปเลยว่า
หลังเข้าพี่ออส ยังว่าไอ้ทศจะกลับจาก มันบอกว่าเดี๋ยวเกิดกลับจากต่างจังหวัดพันจะเข้ามายังว่ายังไม่กลับ
เสาลง
เกมกำลังสนุกอยู่แล้ว
วัยรุ่นเลยพี่อยู่ในวัยเยอะสุด
มันต้องคุม หัวหน้าทีมมันต้องคุม
ไปขึ้นมาเลย
คือต้องแบกร่างทำงาน
นั่นแหละพี่ถึงไม่อยากให้นิวไปกับบอลเยอะ เป็นเพื่อสุขภาพอย่าเจ็บเสียดายได้ แพ้ชนะไม่ต้องไปซีเรียสเรามาออกกำลังกายหาเพื่อนฝูงใหม่
ผมชอบนะฝึกอยู่ฝั่งตรง
ๆเหลือคนนี้
ยุคเนี่ย หลายคนนะ
สีพงมีแค่มีคนเดียวสีพงไปแค่เกาหลีนั่นแหละ
แดงดีกว่าใครเพื่อน
คนเดียวเลยใช่ไหม อันนี้ไป วรวรรณ
ไป
วรวันไป
นี่แหละมั้งที่ไปเยอะสุดแล้วธีรศิลป์เจเตียทร สามคนใช่ไหมของที่มีไป
บอยท่าพระจันทร์ นั่นน่ะหนังกลางแดงกับสาว
ก็ดูตอนมันไปเอสโตยอนมันติดเรื่องอะไรนะ
เมื่อก่อน ตอนสนาม ปรับปรุงอ่ะ
แล้วเขามี
นั่นแหละแสงชัยก็มาเล่นที่นี่ด้วยตอน
แล้วตอนนั้นแล้วมันทำไมตอนนั้นมันลงไปยิงได้อะ
มันเหมือนเป็นบอลถ้วยเล็กอะพี่
ตอนนั้น บอลถ้วยเล็กใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละ
จะนอนนี่ไม่ไร
ต้องไปนอนนู่น
เฮ้ยโอ้โห
ไป
ไม่วางเลย
ไปอื่นเยอะแยะไม่วางเอา
คนรู้เรื่องบอลนี่ใช่เอาคีย์การ์ดเข้ามาทั้งเซตเนี่ย
บอลคนไทยเล่นแต่เล่นดี
แม่งได้ก๊อปปี้ นึกออกป่ะเหี้ยโค้ชแม่งโค้ชญี่ปุ่นแม่งเยอะ แม่งยังไงแม่งก็ต้องมีอยู่ในมรดกไทยอยู่
บอลต่างประเทศ
ไม่เคยไปเตะที
มันไม่มี
เตะบอลการกุศลช่วยไปเตะเจอเขาที
มันมีหลักจากเขา
พี่ดำไปไหม ที่เล่นให้ น้องช่างแอร์ พี่ดำเล่นในทีมอะไร
ก็มันอยู่ที่ความเจริญของบ้านเมืองด้วย
อ๋อรู้ดูเห็นอยู่เฮ้ยพี่ออส
เฮ้ยแล้วตอนนั้นดาวิลลี่โค้ชทำไมด็อกบ้ามาได้เล่น ถ้าเกิด ทีมชาตินะ
คืออันดับ ใช่ติดสโมสรเลยนี่
ไม่แต่ว่าเด็กไทยก็ตอนนี้ก็ไปปั้นไปฝึกข้างนอกหลายคนแล้วนี่ก็ไปฝึก
ไทยญี่ปุ่น พี่ดำได้ไปเล่นเลท50สบายสบาย
โอ้โหโอ้โห
สำหรับพี่ดำนี่ไม่ชิวๆเลย แต่ว่าองค์ประกอบของทีมผมมันจะแบบ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ
ก็เลย มันไม่มีตัวชี้จุด
พี่ยอดตั้งใจหลอกเปล่า
หัวกระเป๋าเลยนะ กระเป๋าผมเป็นที่สุดกับเปรมนะ